สบายดีคนมักเลขเด็ดเบิดทุกผู้ทุกคนเลย มื้อนี้วันที่ ยี่สิบสาม เดือน เก้า สองพันหกสิบสี่ จะมาลงแนวทางหวยให้ ก่อนจะไปเอาแนวทางพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อ จะไม่พลาดคลิปเนาะเวลาผมลงเลขให้เวลาผมลงหวยให้จะเพื่อไม่จะไม่พลาดเนาะ ก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยเด้อพี่น้องเด้อขอขอบใจหลายๆเด้อ เอามาฟังคำเตือนก่อนเนาะคำเตือนเลขที่ให้ไปเบิ่งเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นบ่มีไผฮู้ว่าเลขสิออกหยังข้อยเองยังบ่ฮู้ว่าเลขมันสิออกหยังขอให้เฮงๆเด้อขอให้นำเลขไปซื้ออย่างมีสติเนาะขอให้เฮงจ้าไปเอาเลขกันเลย เอาเข้ามาเอาเลขกันเลยเนาะ วันนี้วันที่ ยี่สิบสาม ดาวโจนส์เนาะเริ่มที่ดาวโจนส์ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่เนาะอ่าวันที่ ยี่สิบสาม จะเป็นเวลาเที่ยงคืน สามสิบ นาทีเนาะวันที่ ยี่สิบสี่ จะเป็นเวลาตีสามห้านาทีดาวโจนส์ วี ไอ พี ทั้งสองเวลาเนาะ ให้เด่นไปที่ สอง กับ สาม ลูดเนาะ ย้ำว่าถ้าลูดสองลูดไปกลับลูดยังไง สอง ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง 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 สาม สอง สี่ สอง ห้า สอง หก สอง เจ็ด สอง แปด สอง เก้าเนาะไปกลับด้วยบนล่างเลยเนาะ ลูดสามย้ำว่าลูดตรงๆไม่ต้องกลับบนล่างเหมือนกันทั้งสองเวลาเหมือนกันเลยเนาะ รูดสามรูดยังไงสาม ศูนย์ สาม หนึ่ง สาม สอง สาม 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 สี่ สาม ห้า สาม หก สาม เจ็ด สาม แปด สาม เก้าเนาะอันนี้รูดตรงๆเลยรูดสามผมเจาะจับให้มีหนึ่ง สองเลขสามตัวให้ไปสาม หนึ่ง สองดาวโจนส์ วี ไอ พี วันที่ยี่สิบสามวันนี้ขอให้เฮงจ้า อ่าเราไปต่อกันเลย เรามาต่อที่ลาวสตาร์งวดประจำวันที่ ยี่สิบสาม เดือน เก้า สองพันหกสิบสี่ ให้เด่นไปที่ สาม กับ สอง เรียงให้ไป ห้า หก แปด เก้า จับใส่ยังไง สาม สอง สาม ห้า สาม หก สาม แปด สาม เก้า สอง ห้า สอง หก สอง แปด สอง เก้า ใครไม่ชอบเลขเด่นมันไม่สวยพี่น้องเอาสามารถ เอาเลขเรียงจับใส่กันได้เลยเนาะมี ห้า หก ห้า แปด ห้า เก้า หก แปด หก เก้า แปด เก้า แล้วแต่พี่น้องทีนี้ผมเน้นให้เนาะผมเน้นให้อ่า สอง ห้า สอง เก้า อ่ะเนาะ อ่าจับให้มี สอง ห้า สอง หก สอง เก้า สอง สาม เน้นไปที่ สอง ห้า กับ สอง เก้า เลขสามตัวให้ไป เจ็ด สอง ห้า เจ็ด สอง หก ขอให้เฮงเด้อลาวสตาร์วันนี้วันที่ยี่สิบสามวันนี้จ้าขอให้เฮงจ้า อ่าเราไปต่อกันเลย เรามาต่อกันที่วันที่ ยี่สิบสาม เดือน เก้า สองพันสิบสี่ วันนี้ฮานอยสี่รอบสี่เวลาของเราก็มี สี่โมง ห้าโมง หกโมง เจ็ดโมงเนาะ ฮานอยเวียดนามอันเดียวกันเนาะให้เด่นไปที่ สอง กับ หนึ่ง เรียงให้ไป สี่ ห้า หก เจ็ด แปด จับใส่ยังไง สอง หนึ่ง สอง สี่ สอง ห้า สอง หก สอง เจ็ด สอง แปด หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด ถ้าใครไม่ชอบเลขเด่นเอาเลขเรียงจับใส่กันได้เลยเนาะ มี สี่ ห้า สี่ หก สี่ เจ็ด สี่ แปด ห้า หก ห้า เจ็ด ห้า แปด หก เจ็ด หก แปด เจ็ด แปด แล้วแต่พี่น้องชอบเลย ทีนี้ผมจอจับให้มีสอง แปด สอง ห้า แปด ห้า หนึ่ง สี่เน้นไปที่สอง แปดกับสอง ห้าเนาะเลขสามตัวให้ไปประมาณนี้เน้นไปที่แปด ศูนย์ หนึ่ง แปด เก้า หนึ่งเนาะเลขสามตัวให้ไปเน้นเนาะอ่า ทีนี้เรามาดูสูตรเทียบสูตรเทียบทำออกมาได้ ห้า แปด เก้า ศูนย์ สอง สาม สองเป็นตัวเด่นเนาะ สองเป็นตัวเด่นเนาะ อ่าสามารถจับใส่ได้ สอง แปดเนาะสอง ห้าเป็นไปได้เลขเนาะอ่าผมก็ไม่รู้ว่ามันจะออกเวลาไหนทั้งสี่เวลาของเราเนาะอันนี้สูตรสามตัวทำออกมาได้แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์อ่าหนึ่ง ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สองเนาะสามารถจะรับจับใส่ในนี้ได้เลยเนาะถ้าไม่ชอบที่ผมจะจับให้พี่น้องสามารถไปสลับจับใส่เองได้เลย ฮานอยวันนี้ขอให้เฮงจ้าวันที่ยี่สิบสามเดือนเก้าขอให้เฮงเด้อ เอาก็ถือว่าเอาเลขเอาเบอร์กันไปเป็นที่เรียบร้อยเนาะขอขอบใจสำหรับผู้ที่กดไลค์กดแชร์ให้ผู้ที่กดติดตามช่องเฮามาตลอดขอขอบใจหลายๆขอให้มื้อนี้วันที่ยี่สิบสามเดือนเก้า สองพันสิบสี่วันนี้ขอให้ทุกท่านเฮงๆเด้อสบายดีจ้า